สวัสดีจ้ามาพบกับครัวแม่ผึ้งนะคะ เมนูง่ายๆที่ใครๆก็ทำตามได้อร่อยทันที วันนี้แม่ผึ้งจะชวนมาทำขนมปังกรอบคาราเมลอัลมอนด์หอมกรอบอร่อยมากๆเลยค่ะทุกคน มาดูส่วนผสมเมนูนี้กันเลยจ้ะแม่ผึ้งจะใช้ขนมปังแผ่นนะคะ หกถึงเจ็ด แผ่น น้ำตาล ห้าสิบ กรัม เนย ห้าสิบ กรัม แล้วก็นมข้นหวาน สามสิบ กรัมค่ะ เพื่อนๆนำขนมปังมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋านะคะ ขนาดเท่าๆกัน นี่จ้ะแม่ผึ้งหั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นสี่เหลี่ยมลูกเต๋าน่าทานแบบนี้เลยนะจ๊ะ มาเริ่มต้นทำกันเลยจ้ะแม่ผึ้งก็จะนำขนมปังที่เราหั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปคั่วในกระทะ ต้องใช้ไฟอ่อนนะคะ ค่อยๆคั่วไป ใช้เวลาในการคั่วประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที ขนมปังก็จะเริ่มกรอบนะคะ เมื่อขนมปังกรอบแข็งได้ที่แล้วนะคะ ก็ให้นำไปพักไว้ค่ะ ต่อมาเราก็มาทำคาราเมลแบบง่ายๆนะคะ แต่ว่าอร่อยมากๆกันจ้ะ ใส่น้ำตาลลงไป ห้าสิบ กรัม น้ำตาลก็จะเริ่มละลายนะคะ เป็นคาราเมลกลิ่นหอมมากๆเลยจ้ะ แล้วเราก็ใส่เนยลงไป ห้าสิบ กรัมค่ะ ตามด้วยนมข้นหวาน สามสิบ กรัมค่ะ จะให้ความเข้มข้นอร่อย แล้วก็มีความหนึบด้วยนะจ๊ะ คนผสมกันจนคาราเมลเดือดหอมมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะขึ้นฟูมาแบบนี้ เพื่อนๆก็สามารถปิดเตาไฟได้เลยนะจ๊ะ แล้วก็นำขนมปังกรอบค่ะ ลงไปใส่ในคาราเมล รีบคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ เพราะว่าเขาก็จะเริ่มเกาะตัวแข็งขึ้น โรยด้วยอัลมอนด์อบหรือว่าถั่วต่างๆตามชอบได้เลยจ้ะ แล้วเราก็นำปังป๊อปคาราเมลอัลมอนด์ของเราไปพักไว้เลยจ้ะ ขนมปังก็จะติดกันนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้มือหรือว่าตะหลิวค่ะ ค่อยๆแกะเขาออกมาเป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ พักไว้จนคลายร้อนนะคะ เขาก็จะมีความกรอบแล้วก็มีคาราเมลเข้มข้น เคลือบทุกๆชิ้นน่าทานแบบนี้เลยจ้ะ
อืม
กรอบหอมอร่อยมากๆเลยค่ะ สูตรนี้เพื่อนๆลองทำกันดูได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ปังป๊อป ปังกรอบคาราเมลอัลมอนด์แบบง่ายๆจากครัวแม่ผึ้งนะคะ ลองทำตามกันได้เลย อร่อยทันทีเลยจ้า เพื่อนๆจ๋ามาให้กำลังใจครัวแม่ผึ้งนะคะ กดติดตามทาง Facebook แล้วก็ YouTube แล้วมาทำอาหารเมนูอร่อยๆด้วยกันทุกๆวันเลยจ้า